เอาไปก็ปล่อยให้สามงวดนั่นล่ะ เขาก็เอารถตู้มาถวายก็ได้เงินเป็น10กว่าล้านพู้นนะ
โอ้
เขาถูกสามงวดก็ได้ มันก็อยู่บ่ได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้ก็เดินทางมาหาปู่มั่นภูลังกาเช่นเคยนะครับเนาะเมื่องวดก่อนปู่มั่นเพิ่นก็ฟันธงไป35ตรงๆเลยครับตัวเดียวนะครับมื้อนี้ก็เดินทางมาแล้วครับ FC ครับ ก่อนสิ เข้าไปหาปู่พ่อไสวกับพายางเบิงบรรยากาศ ในรอบๆวัดนะครับ FC ครับ ที่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ เพิ่นกำลังก่อสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดขึ้นนะสำหรับปู่มั่นภูลังกานี่เพิ่นให้มาเข้ามา งวดต่องวดมาเรื่อยๆนะครับ FC ครับ กับ FC กับบัดนี้ก็มาตามต่อให้กับ FC ทุกท่านนะครับเพื่อ FC ก็ในเขตบริเวณวัดของเพิ่นเนาะครับเนาะ FC FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ ขอสำคัญกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ ก็เฮาสิไปฟัง จากปู่ลัง มั่นภูลังกาเราว่าปู่สิฟันธงโค้งสุดท้ายให้ตัวใดเลขของปู่สิยังอยู่ตัวเดิมบ่เนาะครับเนาะ FC ครับ เอาบ้านนี้ก็ตามพ่อไสวพารวยไปครับ FC ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้กับ FC เนาะครับเนาะ ทุกท่านหรือสื่อนะครับเนาะส่วนความตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับ FC ทุกท่านนะครับเด้อ FC ครับ ตามพ่อไสวพารวยไปครับป่านนี้
เออ
ค่ะว่าจะมาย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ
มาตรการปู
อืม
ปู่มีนิมิตฝันหรือว่าย้ำตัวใดบ่ค่ะ
มันก็นิมิตมาก็นิมิตตัวนั้นล่ะแต่ว่าตัวมื้อคืนนี่ก็นิมิตมาอีกอยู่แต่ว่ามันสิแม่นบ่จังว่าสงสัยอยู่ มันคือบ่เคยนิมิตมาทั้งสองจังซี้
อืม อืม
แต่มาให้สามตัวเมื่อคืนนี่
สามตัว
โอ้ครับผม
โอ้มาให้สามตัว
มันให้ เขียนใส่รถ
ค่ะตัวใดเนี่ยค่ะ
เขียน
387
387
8 7
ค่ะ
287มันให้มาจั่งซั้นล่ะ
2 8 7
เจ้าสิมันสิแม่นบ่หรือบ่แม่นก็บ่จัก
อืม ครับผม
อืมเพิ่นมาย้ำเพิ่นฝันว่าเพิ่นมาเขียนให้โลดบ่ค่ะ
มาเขียนให้รถ ภูมิอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็อยากให้เราได้สร้างเนาะ
ครับผม
ครับ
อืม
เพิ่นก็บอกแล้วก็บอกอีกบอกแล้วก็บอกอีกไทบ้านนี่ก็
อืม
บอกแต่บ้าที่แรกพุ่นนี่บ่ถูกจักเที่ย
ครับผม
โอ้
เขาเจ้าซื้อบ่เป็นบางเที่ยเขาเจ้าขึ้นบ่ได้ลงบ่ได้
เจ้าซื้อ
อ
ครับ
บางเที่ยมันจะขึ้นตัวหลัง
ืม อืม
ลงตัวหน้าจั่งซี้นะมันก็เลย
ครับ ครับ อืม
เพิ่นซื้อบ่เป็น
แต่กี้มันเพิ่นให้จั่งซั้นให้เป็นบันทึกมา <coughs>
อื ม
ส่วนมากก็สิเข้าสองตัวบ่ค่ะปู่
มันเข้าสองตัวแต่ว่าเพิ่นบ่ให้จักเที่ยได้สามตัวเพิ่นหัวแต่ให้เมื่อคืนนี่
อืม
โอ้เพิ่งให้นะครับปู่เนาะ
แต่เพิ่นให้ได้สองตัวแต่กี้เรามาขยายออก
ครับ
อืม
มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าสองตัวนี่บ่พลาดจักเที่ย
ครับ
แต่เพิ่นให้มาบ่พลาดจักเที่ยมันสิเข้าอยู่
อืม
บ่เข้าบนก็เข้าล่างอยู่จั่งซั้นล่ะ
ครับ
อืม
คืองวดก่อนๆก็แต่95มา ฮอด57มาฮอดอัน ตัว35มันเข้าบน
ครับ
อืม
82ก็เข้าล่าง
อืม ที่เรามาต่องวดรอบก่อนนี่ก็คือไม่มีเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับปู่
บ่เปลี่ยนแปลง
ครับ
ที่ต่อว่าหั้นบ่เปลี่ยนแปลง
ครับ
ตัวเดียวตัว
สองตัวนะ
สองตัวนั้น
ครับผม
ตัวเน้นก็ให้ไปแล้ว18ซั่นก็
ครับ
เน้น
อืมตัวเน้น18
อืม
ตัวเน้นก็18แล้วก็93 98 06
อืม
คิดว่า
เน้น
18
พยายาม
1893บ่ค่ะ
93
ครับ
ค่ะ
06
06
06ค่ะตัวเน้น
98
98
98ค่ะนี่คือ
นั่นล่ะตัว
อืม
ตัวเน้นเนาะ
เน้นให้
ตัวเน้นนะครับเนาะ
เน้นให้ แต่ว่าคันเราบ่ซื้อเบิดลางเที่ยมันก็ออกบ่ตัวบ่เน้นก็มี
ครับ
อืม
นั่นแหละ
อืม
ค่ะมีตัว
เราก็ยอมไว้ตัวบ่เน้นเราก็ยอมไว้เอาทุนไว้ก็ได้บ่เป็นหยัง
ครับ
มีตัวเน้น
แต่เมื่อคืนมานิมิตฝันสามตัว
มันนี่มีแค่ตัวนี้ละสามตัวนี้ละ
ครับผมโอ้
อืมสามตัวนี่เพิ่นเพิ่งให้บ่ค่ะ
ก็
เพิ่นให้เมื่อคืนนี้เลย
อืม
แต่เก่าเพิ่นให้แต่สองบ่ค่ะ
เพิ่นให้ได้สองตัวซุมหกตัวน่ะเก้าตัวน่ะ
อืม
แต่มาเมื่อคืนนี่ เทิงขอเพิ่นเทิงนั่นก็เลยนิมิตให้
387 287ที่เพิ่นมาเน้นสามตัว
นั่นล่ะเพิ่นเน้นสามตัวให้ก็
อ๋อก็ตัวเก่าเด้ค่ะนี่เพียงแต่ว่าผิดแต่ตัวหน้ามันขึ้นมันลงตัวหนึ่งเนาะ387ก็มา287เป็นครั้งแรกที่ให้เลขสามตัวเนาะค่ะ
แต่ว่าตัว เป็นครั้งแรก แต่ตัวซุมเก่าบ่ผิดดอกบ่พลาด ซุมให้ไปแล้ว
ครับ
1893 0698นี่คือ
ภูมิที่นี่แหละครับปู่
เน้น
ภูมิอยู่นี่ล่ะเนี่ย
ครับ
ภูมิอยู่นี่เพิ่น เพิ่นเป็นคนแต่ขอมพู้นน่ะแต่เขมรพู้น
ครับผม
อืมบอกให้ฟังเลยค่ะ
โอ้มา คนเขมรเหรอครับปู่
เออเพิ่นแบบว่าใส่ผ้ากระเบนผ้ากระเบน
ค่ะเป็นเขมรเนาะค่ะเป็นสายเขมร
เป็นเขมร ผ้ากระเบนแบบว่าบ่อันนั้น บ่แม่นผ้าตรงเสื้อเฮาจั่งซี้เฮานุ่งจั่งซี้
โอ้ครับผมอืม
ครับ
แสดงว่าอัน
สมัยเขมร
เขมรขอมเออ
เขมรของโอ
เป็นวัดสาย้วัดเขมรสายเขมรเลยเนาะค่ะเนาะ
แต่โดนแล้วแต่เพิ่น
อืม
มันเป็นวัดร้างมาเพิ่นเขามาหาพื้นขึ้นใหม่
อืม
อืม
แต่ว่ามันขึ้นแต่พ.ศ. 39จนฮอดเดี๋ยวนี้ล่ะเพิ่นก็มา
ครับ
ครับ
แต่ผู้เพิ่นสร้างเพิ่นเลย ออกไปอยู่ภูผาขาวพู้น
อืม
ภูผาขาวผมยาวเพิ่นมาสร้างไว้
อืมครับผม
ครับ
อันได้เห็นภาอยู่หั้นเป็นภาษาขอมบ่ครับ
ไส
อันอยู่อั่นสลักครับ แกะสลักครับว่าเป็นตัวหนังสือภาษาขอม
อยู่ไสสลักไส
อยู่อั่นนั่นไหมครับอยู่กองหินนี่ไหมกอง
ก็สิแม่นตั่วของพ่อหอมตั่ว
ครับ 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 เออแต่ว่าเห็นบ่หลายตัวดอกว่ามันว่ามันนั่นเป็นอันห้อยซื่อเอ๊ะมางอมางอง
อืม
อืม
ซี้แท้ว่าซั่นเนาะ
คืออันเป็น ของเก่าเนาะ
ของเก่าของแก่
อืม
เป็น
ก็สิ
เป็นของ
สมัย
ของ
เก่า
มีร่องรอยก็สิมีเหลืออยู่นะ
โบราณ ครับ
ค่ะ
มันก็สิยังอยู่เบิดล่ะ
ครับ
แต่เพิ่นมาเฮ็ดแต่กี้อิหยังของอิหยังเพิ่นก็บ่ได้เอาไปไสเดะในหั้นหมด
อืม
อืมครับผม
เขาง้างขึ้นจาก เพิ่นปลูกพร้าวต้นมะพร้าวใส่แม่นบ่
ครับ
ยามคืนนอนนี่มันดังโอ้ดปึ้ง
โอ
ถึง้สองต้นง้างเทิกเลิกจังซี้
ครับ
อืม
เขาดึงแล้วเขากิ้งลึกๆเข้ามาไว้นี่
ครับ
อืมครับ
อืม
มันสิเป็นของดีตั่ว
ครับ
เงินคำเพิ่นนั่นเต็มทรง
อืม ส่วนหลายมีตั้งแต่ของเก่าของโบราณ
ของเก่าของโบราณล่ะ
อืม
แต่ว่ามันบ่แม่นของเรามันก็เอาบ่ได้ดอก
ครับแม่นครับแม่น
ครับ
แต่ว่าเราก็อยู่รักษาให้เพิ่นไป
ครับผม
ขอเพิ่นเอาเพิ่นก็นิมิตให้จั่งซี้ล่ะลางเที่ยก็ พอได้ใช้ได้สอยอยู่
ครับ
ค่ะนี่คือตัวเลขที่ภูมิเพิ่น
อืม
อืม
ภูมิเพิ่นแห้งคักเนาะค่ะเนาะ
เพิ่น
อืมเป็น
เพิ่นมาเขียนให้สามตัวได้งวดนี้
เพิ่นให้บ่แม่นว่าบ่ให้บ่ถูกเดะ
อืม
ครับ
คันเพิ่นให้คันเพิ่นบ่ได้ให้แล้วมันถูกโลด
ครับผมอืม
แต่ว่าเพิ่นเขาเจ้า ในบ้านเรานี่ก็เขาเจ้าสงสัยบ่มีโชคมีลาภบ่มีบุญทานที่คิดได้สร้างบ่
อืม ครับอืม
อืม
ไปบิณฑบาตก็ให้เดะงวดก่อนก็ให้บอกให้เขา
อืม
งวดก่อนบอกเพิ่นตัวใดค่ะ
เจ้าก็ 35เนี่ย
อืม
35
ซื้อเอาเด้อว่าซั้นดอก35ก็ได้
อืม
คิดว่ามันสิแม่น35มันนิมิตมามันก็เป็นจั่งซั้น
ครับ อืม
แต่ว่ามันเลขมันมาเก้าตัวนี่มันก็ออก35มันคือ35ในหั้น
ครับผม
คือในเลขเก้าตัวนั่นล่ะ
อยู่สมัยเขมร
อืม
รุ่งเรืองนู่นนะครับเนาะ
อืม
แม่น
โอ้
อืมเป็นวัดสายเขมร
อืมแต่เก่าแต่ก่อนอืม
แต่เก่าเนาะค่ะ
อืม อืม
387 287ค่ะ FC ที่เพิ่นมาย้ำเมื่อคืน มาเข้านิมิต
ปู่
ปูเนาะ
เป็นคนโบราณบ่ปู่มา
ไส
ที่มาย้ำให้
คนโบราณนั่นล่ะคน
ครับ
กับผู้หนึ่งเตี้ยผู้หนึ่งสูง
โอ้มันจะมีสองคน
มีสองคนกับผู้หนึ่งเป็นแม่ชีแม่ขาว
ครับ อ๋อ
อยู่ในเนี่ย
ครับ
เพิ่น หันแม่ขาวมาเพิ่นก็บอกคือจังหมด657เด้อ675เด้อ
ครับ
ไป
อืมครับผม
มาบอกเป็นตัวเลยครับปู่
มันก็ออก มันออก75 475งวด
ครับ
อืมครับ
อืม
เราบอกเป็นโตไปเลยบ่เพิ่นบ่อำบ่หยังเลย
เพิ่นบ่อำเพิ่นบอกผู้หญิงมาเพิ่นสิบอกมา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 
อืม
ฟ้าวไปจำศีลมาบอกสิบอกแล้วฟ้าวไปจำศีลไปพุทธไป
อ๋อ ครับ
ว่านะ
อืม
เพิ่นมักบนบ่ค่ะยังไง
แต่ว่า มันก็ไปจั่งซี้ล่ะลอยๆไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าทั้งล่างทั้งบนไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
ในระยะซุมเพิ่นให้แต่ก่อนให้เก้าตัวนี่ให้ซุมเราตีออกมาเป็นเก้าตัวนี่ ลางเที่ยก็ออกล่างลางเที่ยก็ออกบน
อืม
ลางเที่ยเข้าบนล่างจั่งซี้
ครับอืม
แต่ว่าคันเราซื้อเบิดแล้วคันเราบ่ซื้อบ่เบิดก็ ออกตัวเราบ่ซื้อ
เออแม่นอีหลีแหละครับส่วนหลายมันสิเป็นจั่งซั้นเนาะปู่เนาะ
<laughs> มันเป็นจั่งซั้น
ครับ
เงินบ่ถึงลางเที่ย
ครับ
เราก็ออกไปตัวบ่ซื้อโอ๊ยข้อยว่าเสียดายเด้ข้อยว่า
เออ ตัวบ่มักออกซ้ำ
เอาตัวมาออกซ้ำ
ค่ะขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเนาะค่ะเนาะ
นี่เป็นแนวเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับ
เออ
สาธุครับ
แนวทางเนาะค่ะ
อืม
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ FC ค่ะชอบก็ตามนำ พระอาจารย์ปู่บันไดเนาะค่ะเนาะ
ปู่
ครับนี่คือแนวทางของปู่มั่นภูลังกาเนาะครับเนาะ ปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่งมาบอกเมื่อคืนสดๆร้อนๆนะครับ387แล้วก็287ครับเนาะ ส่วน สองตัวที่ลงให้ไว้เป็น4หางคือเพิ่นเน้นๆไว้ตั้งแต่งวดก่อนนะครับเด้อมางวดก่อนเพิ่นบอกมาให้ตัวนี้ที่จริงแล้วเลขมันเป็นตัวเดียวกันเด้ครับ FC ครับ มันสิกลับหัวขึ้นหัวลงซื่อครับ FC นะครับเนาะ แต่ว่าอย่าลืมครับตัดเด่น2ตัวเด้อครับ3ตัวนะครับเนาะอาจจะเป็นเลขท้าย3ตัวลอตเตอรี่รางวัลที่1ก็ได้ครับอาจจะเป็นเลขท้าย3ตัวหน้า3ตัวก็ได้ครับเลขหน้า3ตัวก็ได้นะครับเด้อส่วน3ตัวนั้นนะครับเนาะ ส่วน2ตัวนี้เฮาก็มาตัดเล่นอีกเกนึงครับ ตัดเล่นอีกเกนึงเนาะครับเนาะให้ FC ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้กับ FC ทุกท่าน นะครับเนาะ ก็ เด็กน้อยต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรจะได้คำแนะนำจากผู้ใหญ่ เด้อครับเด้อจากพ่อจากแม่ซะก่อนเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือความคืบหน้าของโค้งสุดท้ายของปู่ภูลังกามาคราวนี้นะครับเนาะมาติดตามโค้งสุดท้ายให้เพราะงวดก่อนนี่ FC ก็ บอกให้ติดตามบัดนี้แอดมินก็มาติดตามแล้วนะครับเด้อโค้งสุดท้ายงวดนี้นะครับ FC ครับ ก็จัดไปครับ FC ครับเนาะจัดไปเต็มๆเลยนะครับเนาะเพราะว่า งวดก่อนนี่แอดมินก็บ่ได้มาตามให้ ปู่เพิ่นก็บอกว่าเข้าเต็มๆไปไสเพิ่นก็ให้กันบอกไปบิณฑบาตให้ก็บอกญาติบอกโยมให้ซื้อเอานะครับเนาะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อขอให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครั้งนี้พ่อไสวก็ขออวยพรให้กับ FC ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่พบกัน อีกครั้งในคลิปต่อๆไปนะครับเด้อ FC ครับสวัสดีครับ